สวัสดีค่ะนักเรียน มาพบกับห้องเรียนออนไลน์ในวิชาวิทยาศาสตร์กันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันเรื่องวัสดุในชีวิตประจำวันตอนพอลิเมอร์นะคะ นักเรียนอาจจะไม่เคยได้ยินคำว่าพอลิเมอร์นะคะ วันนี้ครูจะมาอธิบายให้นักเรียนได้เข้าใจว่าจริงๆแล้วพอลิเมอร์อยู่รอบๆตัวของนักเรียนเลยค่ะ ซึ่งในปัจจุบันพอลิเมอร์ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการดำรงชีวิต โดยผลิตภัณฑ์ต่างๆ ส่วนใหญ่มีพอลิเมอร์เป็นส่วนประกอบทั้งนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาชนะบรรจุอาหารและน้ำดื่ม เสื้อผ้ายางรถยนต์ ของเล่นและอุปกรณ์กีฬา ซึ่งโดยทั่วไปนะคะ มักเข้าใจกันว่าพอลิเมอร์คือพลาสติกเท่านั้น แต่จริงๆแล้วพอลิเมอร์ยังรวมไปถึงผลิตภัณฑ์อื่นๆ เช่น เส้นใยหรือยางอีกด้วยนะคะ และเมื่อครูพูดมาอย่างนี้ แล้วจริงๆแล้วพอลิเมอร์คืออะไรล่ะคะ พอลิเมอร์นะคะ เป็นสารประกอบที่มีโมเลกุลขนาดใหญ่ เกิดจากหน่วยย่อยจำนวนมากเชื่อมต่อกันด้วยพันธะโคเวเลนต์นะคะ โดยแต่ละหน่วยย่อยเราเรียกว่ามอนอเมอร์นะคะ ยกตัวอย่างเช่น ยางรถยนต์ สำลี หรือท่อ PVC ค่ะ ต่อไปเรามาดูการจำแนกประเภทของพอลิเมอร์กันนะคะ พอลิเมอร์ถ้าจำแนกตามองค์ประกอบนะคะ ก็จะแยกออกเป็น 2 ประเภทด้วยกัน ได้แก่พอลิเมอร์ธรรมชาติ และพอลิเมอร์สังเคราะห์ แต่ถ้าจำแนกตามแหล่งกำเนิดนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นพอลิเมอร์เอกพันธ์และพอลิเมอร์ร่วม แต่ถ้าใช้โครงสร้างในการจำแนกนะคะ ก็จะจำแนกได้เป็น 3 ประเภทได้แก่ พอลิเมอร์แบบเส้น พอลิเมอร์แบบกิ่ง และพอลิเมอร์แบบร่างแหค่ะ คราวนี้เรามาดูการจำแนกแต่ละประเภทกันนะคะ ว่าจะต้องอาศัยคุณสมบัติใด ประเภทแรกก็คือ การจำแนกองค์ประกอบของพอลิเมอร์นะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นพอลิเมอร์ธรรมชาติ คือพอลิเมอร์ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ พบได้ในสิ่งมีชีวิตทุกชนิดเลยนะคะ เช่น เนื้อสัตว์ เคราตินพบในเส้นผม ขน เล็บ เส้นไหม เซลลูโลสพบในส่วนต่างๆของพืชนะคะ เช่น แป้งพบในข้าว น้ำยางพาราพบในต้นยางพารา รวมไปถึงเส้นใยที่ได้จากพืชเช่น เส้นใยไหมนะคะ ประเภทต่อไปก็คือพอลิเมอร์สังเคราะห์นะคะ พอลิเมอร์สังเคราะห์เป็นพอลิเมอร์ที่ได้จากการสังเคราะห์โดยนำมอนอเมอร์มาทำปฏิกิริยาเคมีภายใต้สภาวะที่เหมาะสมนะคะ เช่น พอลิเอทิลีนใช้ผลิตขวดน้ำพลาสติกบางชนิด พอลิไวนิลคลอไรด์ใช้ผลิตท่อน้ำ หนังเทียม พอลิสไตรีนใช้ผลิตกล่องโฟม กล่องพลาสติก พอลิเอสเทอร์ใช้ผลิตเส้นใยสังเคราะห์ และพอลิสไตรีนบิวทาไดอีนใช้ผลิตยางสังเคราะห์นะคะ แล้วสงสัยกันไหมคะว่าพอลิเมอร์สังเคราะห์ผลิตมาจากอะไร วัตถุดิบที่ใช้ผลิตพอลิเมอร์สังเคราะห์นะคะ ส่วนใหญ่ได้มาจากการปรับเปลี่ยนโครงสร้างของผลิตภัณฑ์ที่ได้จากการกลั่นน้ำมันดิบนะคะ และการแยกแก๊สธรรมชาติ เช่น เอทิลีน ได้จากการปรับเปลี่ยนโครงสร้างของอีเทน ที่ได้จากการกลั่นน้ำมันดิบ ซึ่งนำไปใช้ผลิตพอลีเอทิลีน ซึ่งก็จะนำมาทำขวดน้ำพลาสติกนั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาดูการจำแนกประเภทที่ 2 นะคะ ซึ่งใช้แหล่งกำเนิดของพอลิเมอร์ในการจำแนก ก็จะแบ่งออกเป็นชนิดแรกพอลิเมอร์เอกพันธ์ พอลิเมอร์เอกพันธ์นะคะ ก็คือพอลิเมอร์ที่เกิดจากโมโนเมอร์ชนิดเดียวกัน มาต่อกัน ตัวอย่างเช่น แป้งประกอบด้วยกลูโคส พอลีเอทิลีนประกอบด้วยเอทิลีน พอลิสไตรีนประกอบด้วยสไตรีน ดังเช่นภาพนะคะ พอลิเมอร์ก็จะประกอบไปด้วยโมโนเมอร์แต่ละชนิดนะคะ จากนั้นเมื่อนำมาเชื่อมต่อกันเป็นเส้น ก็จะได้เป็นเส้นใยพอลิเมอร์ค่ะ ชนิดต่อไปก็คือพอลิเมอร์ร่วมนะคะ พอลิเมอร์ร่วมคือพอลิเมอร์ที่เกิดจากโมโนเมอร์ต่างชนิดกัน มาเชื่อมต่อกัน ตัวอย่างเช่น โปรตีนจะประกอบด้วยกรดอะมิโนชนิดต่างๆนะคะ ยาง SBR หรือยางสไตรีนบิวทาไดอีน ก็จะประกอบไปด้วยโมโนเมอร์ 2 ชนิดก็คือสไตรีนและบิวทาไดอีน จากภาพนะคะนักเรียนจะสังเกตว่าความแตกต่างของพอลิเมอร์แบบเอกพันธ์และพอลิเมอร์ร่วมก็คือ มันจะมีตัวโมโนเมอร์ต่างชนิดกัน ซึ่งพอลิเมอร์แบบเอกพันธ์จะมีโมโนเมอร์เพียงชนิดเดียว แต่พอลิเมอร์ร่วมจะมีโมโนเมอร์ 2 ชนิดขึ้นไปนะคะ และการจำแนกประเภทสุดท้ายนะคะ จะจำแนกจากโครงสร้างของพอลิเมอร์ ก็จะประกอบไปด้วยพอลิเมอร์แบบเส้นนะคะ พอลิเมอร์แบบเส้นเกิดจากโมโนเมอร์เชื่อมต่อกันเป็นสายโซ่ยาว ทำให้ลักษณะการจัดเรียงของโครงสร้างชิดติดกันจึงมีความหนาแน่นมาก แล้วก็เหนียวนะคะ และยังทำให้จุดหลอมเหลวสูงอีกด้วย เช่น พอลีเอทิลีน หรือ HDPE นะคะ ซึ่งพอลิเมอร์ชนิดนี้จะมีความหนาแน่นสูง มีลักษณะเหนียวแตกยาก ทนทานต่อสารเคมี และนิยมนำมาทำขวดน้ำยาซักผ้า ขวดสบู่เหลว ถุงร้อน ส่วนพอลีไวนิลคลอไรด์นะคะ หรือ PVC จะมีลักษณะแข็ง คงรูป ทนสารเคมีและน้ำได้ดี จึงนิยมมาทำอุปกรณ์ก่อสร้าง เช่น ท่อน้ำ ท่อหุ้มสายไฟ และสายโทรศัพท์นะคะ พอลิเมอร์ชนิดที่ 2 ก็คือพอลิเมอร์แบบกิ่งนะคะ ซึ่งพอลิเมอร์ชนิดนี้เกิดจากโมโนเมอร์เชื่อมต่อกันเป็นกิ่งแตกออกจากสายโซ่หลักนะคะ มีทั้งแบบกิ่งยาวและกิ่งสั้น ทำให้โครงสร้างไม่สามารถเรียงชิดติดกันได้ ซึ่งพอลิเมอร์ชนิดนี้นะคะ จึงมีความยืดหยุ่นมากกว่า แต่จะมีความหนาแน่นและจุดหลอมเหลวต่ำกว่าพอลิเมอร์แบบเส้น เช่น พอลิเอทิลีนความหนาแน่นต่ำ หรือ LDPE มีโครงสร้างแบบกิ่งยาว เหนียว และยืดหยุ่นสูง ทนต่อการกรอบ แตก ป้องกันความชื้นได้ดี นิยมนำมาผลิตถุงเย็น ถุงหูหิ้ว ถุงซิป ส่วนพอลิเอทิลีนความหนาแน่นต่ำเชิงเส้น หรือ LLDPE มีโครงสร้างแบบกิ่งสั้น สายพอลิเมอร์เรียงชิดติดกันมากกว่า LDPE นะคะ ทำให้ LLDPE เหนียวและทนต่อแรงดึงได้มากกว่า สามารถนำมาผลิตฟิล์มที่มีความบางกว่าได้โดยไม่ฉีกขาด นอกจากนี้นะคะ LLDPE ยังสามารถใช้งานได้ที่อุณหภูมิต่ำ จึงนิยมนำมาทำถุงบรรจุสิ่งของค่ะ และพอลิเมอร์แบบสุดท้ายก็คือพอลิเมอร์แบบร่างแหนะคะ เกิดจากการเชื่อมโยงระหว่างโซ่พอลิเมอร์ที่มีโครงสร้างแบบเส้น หรือแบบกิ่งอย่างต่อเนื่องกันเป็นร่างแห สมบัติของพอลิเมอร์ชนิดนี้นะคะ จะขึ้นอยู่กับปริมาณของการเชื่อมโยงระหว่างโซ่ ถ้าเกิดการเชื่อมโยงระหว่างโซ่น้อย จะมีความยืดหยุ่น และต้านทานแรงดึงสูง เช่น ยางวงรัดของ ถุงมือยาง แต่ถ้ามีการเชื่อมโยงกันระหว่างสายโซ่มากขึ้น พอลิเมอร์จะแข็ง ไม่ยืดหยุ่น และมีจุดหลอมเหลวสูงขึ้น เช่น ยางอีโบไนท์หรือยางแข็งมีความแข็งสูง ทนต่อการกัดกร่อนของกรดและสารเคมี จึงนิยมนำมาทำส่วนประกอบของหม้อแบตเตอรี่ วัสดุสำหรับบุภายในของปั๊มและท่ออุตสาหกรรมค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เริ่มรู้จักพอลิเมอร์มากขึ้นแล้วใช่ไหมคะ สำหรับคลิปนี้ครูก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ส่วนคลิปต่อไปเราจะมาดูการใช้ประโยชน์ของพอลิเมอร์กันนะคะ ว่าจะสามารถใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง สำหรับวันนี้ครูขอฝากความรู้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ